จริงค่ะแม่
ถ้าถ้าถ้าเป็นน้ำตาลนี่ ขนมจะปั้นรูปไม่ได้ จะขึ้นรูปไม่ได้
แล้วงาหอมงามาก
ใช่อ่างานี่เป็น
เดี๋ยวกินกินหมดเลยอ่ะ
เป็นขั้นตอนที่ เป็นขั้นตอนที่ยากมาก
อร่อย
คือหนึ่งการคั่วงาแล้วก็งาที่เราเลือกมา เพราะว่างามันจะมีฝุ่นสีขาวๆเราต้องล้างแล้วก็ตากแห้งก่อน
กินหมดเลย อร่อยมาก
จะเน้นงาค่ะงานี่จะมีเสน่ห์มาก
แล้วอัน
ไหว้ครั้งก่อนชาวต่างชาติประเทศอะไรนะออสออสเตรเลียหรือเปล่า
ไม่ใช่อเมริกาอีกฝั่งหนึ่ง
พอพอไหว้เสร็จแกมาขอทานแกแกบอกว่าขอขอชิมขอทานขนมจากอินเดียหน่อยอะ
แล้วแล้วทำรูปสวยเนาะบีบทรงมันไม่แตกอ่ะอันนี้ไม่มีงา
ใช่ค่ะ แต่มันจะมีสองสูตร อันนี้จะเป็นสูตรโบราณคือคือ
อันนี้กินแผ่นทองได้
อันอันนี้กินได้ค่ะ เป็นทองคำเปลวค่ะ
อืมอร่อยเพราะอาจารย์จะบอกลูกศิษย์ตลอดว่า อะไรที่กินไม่ได้เราไม่ต้องไปถวายขนาดเรายังกินไม่ได้เลย
อ๋อนี่นี่คือ นี่คือพรที่ท่านประทานให้เนาะ
ใช่ เพราะโดยส่วนตัวอาจารย์เหมือนกันเวลาไปซื้อที่ไหนแบบแบบดูแล้วไม่น่ากินอย่างเงี้ย
ค่ะ ต้องเน้นความสะอาดเน้นความสะอาดแล้วก็
ใช่
ปีหนึ่งครบหนึ่งปีพอดีค่ะ
แล้วขายแล้วขายได้เรื่อย
ที่ ก็เรื่อยๆค่ะขายด้วยให้คนที่เพิ่นอยากขอพรด้วยบางคนบางทีเอามาถวายปู่ศรีสุขน้องอยากถวาย แต่เราพูดเรื่องเงินไม่ได้ ก็คือแล้วแต่แต่ให้ให้น้องถวายก็ทำก็คือทำทานทำทานค่ะ
ๆอร่อย